บัดนี้เข้าไปทางกาฬสินธุ์ค่ะ ไปเบิ่งทางด้านประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นได้เชิญสิ่งของพระราชทานค่ะ ไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลขมิ้นอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นายสนันพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานในการดำรงชีพเบื้องต้น เพื่อซอยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยให้แก่นางไว้กุลเทพบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองหมู่เก้าตำบลขมิ้นอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งเกิดเหตุอัคคีภัยนะคะตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะเหตุให้บ้านพักอาศัยได้รับความเสียหายหมดทั้งหลังนะคะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนร่วมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะได้ร่วมพิธีและกะให้กำลังใจผู้ประสบภัยเทนีพร้อมนะคะโอกาสนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็ยังได้มอบเงินส่วนตัวจำนวนหนึ่งค่ะร่วมไปถึงเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้มอบเงินมอบสิ่งของซอยเหลือให้กับผู้ประสบอัคคีภัยหน่วยงานราชการและกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะกะได้รวบรวมเงินนะคะมอบรวมไปถึงสิ่งของซอยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้พร้อมค่ะ
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนายสนั่นพงษ์อักษร ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้กล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยในความเดือดร้อนของประชาชน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆค่ะซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ได้สนองพระราโชบายดังกล่าวนี้ได้มีการจัดสิ่งของพระราชทานในการดำรงชีพเพื่อซอยเหลือผู้ที่ประสบอัคคีภัยโอกาสนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทรัพย์สินรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เทื่อนี้ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งพร้อมที่สิต่อสู้กับปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้โดยดีค่ะ